สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ ลงทุนปั่นให้วิกฤตเข้าเงื่อนไขกู้มาแจก หลังจากกลืนน้ำลายจากเคยยืนยันจะไม่กู้สักบาท ใช้วิธีบริหารงบประมาณ เปลี่ยนมาเป็นออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาท เพื่อนำมาแจกประชาชนราว ห้าสิบ ล้านคน พร้อมกับมีเงื่อนไขหลายอย่าง เรียกว่าไม่ตรงปกไปไกลมาก อย่างไรก็ดี การกู้เงินดังกล่าว มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเสี่ยงผิดกฎหมายทำให้เสี่ยงคุกกันระนาว ตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไปจนถึงคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ หากร่วมลงมติเห็นชอบให้ออกกฎหมายดังกล่าว ขณะเดียวกัน เมื่อพิจารณาจากเหตุผลในการออกกฎหมายกู้เงินจำนวนมากดังกล่าว ถือว่าสุ่มเสี่ยงมาก โดยเฉพาะหากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมไม่อยู่ในภาวะวิกฤต ก็ทำให้มีคำถามว่าจะทำได้หรือไม่ เนื่องจากมีกฎหมายห้ามไว้อย่างเข้มงวด ตัวอย่างก็คือ การกู้เงินเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ หมวดว่าด้วย การก่อหนี้และการบริหารหนี้ มาตรา สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม ระบุว่า มาตรา สี่สิบเก้า การก่อหนี้และการบริหารหนี้สาธารณะ และหนี้ของหน่วยงานของรัฐ ต้องเป็นไปตามกฎหมายและอยู่ภายใต้ขอบวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐผู้กู้ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศและของหน่วยงานของรัฐ โดยต้องกระทำด้วยความรอบคอบและคำนึงถึงความคุ้มค่า ความสามารถในการชำระหนี้ การกระจายภาระการชำระหนี้ เสถียรภาพและความยั่งยืนทางการเงินการคลัง ตลอดจนความน่าเชื่อถือของประเทศและของหน่วยงานของรัฐผู้กู้ มาตรา ห้าสิบสอง การกู้เงินของรัฐ และการค้ำประกันการชำระหนี้ของหน่วยงานของรัฐโดยรัฐบาล ให้ปฏิบัติตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะโดยเคร่งครัด การก่อหนี้ของหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นไปตามมาตรา สี่สิบเก้า รัฐบาลจะค้ำประกันการชำระหนี้นั้นไม่ได้ มาตรา ห้าสิบสาม การกู้เงินของรัฐบาล นอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะ ให้กระทรวงการคลังกระทำได้ แต่ก็โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายที่ตราขึ้นเป็นการเฉพาะ และเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน กฎหมายที่ตราขึ้นตามวรรคหนึ่ง ต้องระบุวัตถุประสงค์ของการกู้ ระยะเวลาในการกู้ แผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้ วงเงินที่อนุญาตให้ใช้จ่ายเงินกู้ และหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินแผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้นั้น เงินที่ได้รับจากการกู้เงินตามวรรคหนึ่ง ให้กระทรวงการคลังเก็บรักษาไว้ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเบิกไปใช้จ่ายตามแผนงาน หรือโครงการตามที่กฎหมายกำหนดได้ โดยไม่ต้องนำส่งคลัง เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น นี่คือหนึ่งในด่านหินที่เสี่ยงถึงขั้นติดคุกกันเลยทีเดียว เพราะหากพิจารณาตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดเอาไว้ว่า กรณีต้องมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ แต่คำถามที่ชวนสงสัยก็คือตอนนี้ประเทศกำลังเกิดวิกฤตหรือไม่ หากวิกฤตจำเป็นเร่งด่วน ทำไมไม่ออกเป็นพระราชกำหนด ทำไมต้องรอออกเป็นพระราชบัญญัติ และรอเวลาถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า อย่าได้แปลกใจที่เวลานี้ หากสังเกตจะเห็นว่า คนสำคัญในรัฐบาล ตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ต่างเน้นย้ำให้เห็นว่า ประเทศกำลังเกิดวิกฤต จำเป็นต้องกระตุ้น มีคำถามว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤต หรือไม่ได้อยู่ในวิกฤต มีวิกฤตและความจำเป็นที่จะต้องทำหรือไม่ ถ้าบอกว่ามีวิกฤตและความจำเป็นคือ เรามี จี ดี พี ติดลบ แบบนั้นคงไม่ต้องทำ เพราะ จี ดี พี ยังไม่ติดลบ แต่ เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา จี ดี พี แค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ประเทศอื่นโตกว่าเราสองเท่า คู่แข่งของไทยทั้งประเทศเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ มีการเติบโต สมัยก่อนอาจจะอยู่ในโลกของเราคนเดียวได้ แต่ปัจจุบันอยู่ในโลกการแข่งขัน ถ้าไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ วันหนึ่งอาจไม่มีใครอยากมาลงทุนที่ไทย รัฐบาลเชื่อว่าเราอยู่ในวิกฤตที่ต้องการการกระตุ้น แม้คนอื่นจะบอกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องใช้เงินขนาดนี้ กระตุ้นแค่คนจนที่มีรายได้ต่ำจริงๆก็พอ หากเถียงกันไปอย่างนี้ก็ไม่จบ นั่นเป็นคำพูดบางช่วงบางตอนของนายเศรษฐาทวีสินที่สหรัฐอเมริกา ระหว่างเดินทางไปร่วมประชุมเอเปกที่นั่น พร้อมๆกับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รักษาราชการนายกรัฐมนตรีในเวลานี้ ก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่า ประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ดี หากพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว กับคำถามที่ว่าเวลานี้ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตหรือไม่ ก็น่าจะมีคำตอบตรงกันว่าไม่น่าจะใช่ หากเทียบเคียงกับกรณีที่วิกฤตที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกรณีน้ำท่วมปี ห้าสี่ สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่เคยมีการออกพรก.กู้เงินมาแล้ว หรือล่าสุดก็วิกฤตโควิด ที่ถือว่าเป็นวิกฤตระดับโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะทุกอย่างหยุดนิ่งสนิท จำเป็นต้องกู้มาเยียวยา คลี่คลายบรรเทาทุกข์ แต่หากเทียบกับในปัจจุบันนี้ที่ทุกอย่างเริ่มฟื้นตัว อัตราภาวะเศรษฐกิจก็ขยายตัว ตามตัวเลขที่นายเศรษฐานำมาอ้าง ก็ขยายตัวปีละร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า และปีหน้าก็ยังมีการคาดการณ์กันไว้ว่าจะขยายตัวถึงร้อยละสาม คำพูดที่อ้างว่าประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต มันจึงดูไม่สมเหตุสมผล แต่อีกมุมหนึ่ง มันไม่ต่างจากการปั่น เหมือนมีเจตนามิชอบบางอย่าง เพียงเพื่อสร้างเหตุผลเทียมในการออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท มาดำเนินนโยบายเติมเงินดิจิตอลหัวละหมื่นบาท โดยอ้างว่าหาเสียงเอาไว้ แต่ขณะเดียวกัน มันก็ย้อนแย้ง เพราะหากวิกฤตเร่งด่วนจริงๆ ทำไมไม่ออกเป็นพระราชกำหนด ทำไมต้องรออีกราว หกถึงเจ็ด เดือน คือเดือนพฤษภาคม ซึ่งการออกพระราชบัญญัติต้องใช้เวลา และที่สำคัญในช่วงเวลาดังกล่าว บังเอิญว่าวุฒิสภาหมดวาระตามบทเฉพาะกาลพอดี ไม่มีสิทธิ์ร่วมโหวตนายกใช่หรือไม่ อย่างไรก็ดี งานนี้หากพิจารณากันทุกมุมแล้ว อาจจะเชื่อมโยงในแบบมองข้ามไม่ได้ก็คือ เป็นการหาทางลงแบบเนียนๆ เพราะรู้อยู่แล้วว่าในที่สุดโครงการแจกเงินดิจิตอลมันไปไม่รอด ต้องถูกตีตกอยู่ดี โดยเฉพาะปลายทางที่ศาลรัฐธรรมนูญ หรือก่อนหน้านั้นตั้งแต่ด่านคณะกรรมการกฤษฎีกาไปจนถึงวุฒิสภา ส่วนเดือนพฤษภาคมนั้น มันก็อาจได้จังหวะเปลี่ยนตัวเป็นลูกสาวเทวดา นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัวจริง เข้ามาแทน หมดเวลาขัดตาทัพแล้วหรือเปล่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ